สวัสดีค่ะ วันนี้กิฟจะมาพายืดข้อมือกันนะคะสำหรับคนที่ปวดข้อมือหรือว่านิ้วล็อกก็ทำตามได้ค่ะ เราจะเริ่มจากการนวดฝ่ามือทีละข้างก่อนนะคะ ใช้นิ้วโป้งนะคะ นวดไปบนฝ่ามือซ้ายนะคะ นวดเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกาค่ะ กดน้ำหนักลงไปให้เรารู้สึกว่ากำลังดีกำลังสบายนะคะ ในระหว่างนวดนะคะ เราก็จะกดจุดไปด้วยนะคะ โดยเริ่มจากนิ้วก้อยนะคะ นิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วชี้ แล้วก็นิ้วโป้งค่ะ กดจุดไล่จากโคนนิ้วไปจนถึงปลายนิ้วเลยค่ะ การนวดฝ่ามือและการกดจุดนะคะ ก็จะช่วยทำให้เราหายปวดหัวด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะนวดกดจุดที่ข้อมือด้วยรอบๆข้อมือของเรา ถัดไปค่ะ นวดมือขวานะคะ เหมือนเดิมเลย ใช้นิ้วโป้งนะคะ กดลงไปที่ฝ่ามือนะคะ นวดวนเป็นวงกลมค่ะ การนวดและกดจุดบนฝ่ามือนะคะ ตามศาสตร์จีนโบราณก็คือเป็นหลายจุดหลายตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับลำไส้แล้วก็หัวสมองของเรานะคะ จากนั้นเราก็กดจุดปลายนิ้วนะคะ ไล่ตั้งแต่โคนนิ้วก้อยไปจนถึงปลายนิ้วก้อยนะคะ ไล่ไปเลยทีละนิ้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ขยับมากดจุดแล้วก็นวดบริเวณข้อมือค่ะ รอบๆข้อมือของเราเลยค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ เราจะทำท่าหมุนข้อมือนะคะ กำมือทั้งสองข้างแบบหลวมๆนะคะ เราก็หมุน หมุนขึ้น หมุนลง หมุนขึ้น หมุนลงนะคะ ฟรีสไตล์ได้เลย ทำเท่าที่เรารู้สึกว่าสบายแล้วก็ไม่ปวดมากนะคะ ข้อควรระวังก็คือถ้าหากใครที่ทำแล้วรู้สึกเจ็บแป๊บๆให้หยุดทำนะคะ ให้ไปหาหมอแทนค่ะ เพราะว่าบางทีอาจจะมีเส้นประสาทบางเส้นที่มันพลิกอยู่อาจจะต้องให้หมอเขาช่วยจับแทนนะคะ เสร็จแล้วสะบัดข้อมือเบาๆค่ะ สะบัดไปเลย จากนั้นนะคะจะเป็นท่า O5 ค่ะ ให้เรากำมือนะคะเป็นตัว O และแผ่มือออกเป็นเลข 5 นะคะ O5 แบบนี้ กำหลวมๆนะคะ แล้วก็แผ่มือแบบตึงๆค่ะ แผ่มือแบบสุดๆ ให้เรารู้สึกตึงๆเล็กน้อยนะคะ จะเป็นการบริหารข้อมือแล้วก็สร้างความแข็งแรงให้กับข้อมือแล้วก็นิ้วมือค่ะ เราจะมายืดข้อมือกันต่อนะคะ ยื่นแขนซ้ายออกไปค่ะ หงายฝ่ามือซ้ายคว่ำลงนะคะ เอามือขวาจับที่ปลายนิ้วและดึงเข้าหาลำตัวค่ะ เราจะรู้สึกตึงๆบริเวณข้อมือด้านซ้ายนะคะ ถัดไปด้านขวาค่ะ ยืดฝ่ามือขวาออกมา หงายมือนะคะ และเอามือซ้ายนะคะ จับนิ้วขวานะคะ ผลักเข้ามาหาลำตัวยืดข้อมือขวาค่ะ ในระหว่างยืดนะคะ เราก็กดกดนวดนวดไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ สะบัดข้อมือเบาๆนะคะ จากนั้นลุกขึ้นมานั่งในท่าเทพธิดาแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะยืดข้อมือกันต่อค่ะ วางฝ่ามือทั้งสองข้างไว้ที่เสื่อนะคะ ถ้าใครไม่มีเสื่อนะคะ ก็ยืดกับกำแพงได้ อะแดปให้ท่าคล้ายๆกันแบบนี้นะคะ ย่ำฝ่ามือทั้งสองข้างนะคะ ซ้ายขวาซ้ายขวาเบาๆค่ะ เราจะรู้สึกสบายๆนิดๆนะคะ ตึงๆหน่อยๆ แต่ถ้ารู้สึกเจ็บแป๊บๆเมื่อไหร่ให้หยุดทำทันทีนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมายืดแขนแล้วก็หัวไหล่กันต่อเลย เหยียดแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้านะคะ กดหัวไหล่ลงค่ะ ก้มหัวลง ยืดแขนตึงนะคะ การที่เราปวดข้อมือเนี่ยเราก็จะต้องยืดแขนแล้วก็หัวไหล่ร่วมด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเส้นที่ต่อเนื่องกัน สามารถขยับมือนะคะ ยืดขึ้นเหนือศีรษะได้นะคะ แล้วก็ยืดไปด้านหน้าต่อ ทำเท่าที่เรารู้สึกสบายตัวค่ะ ระวังอย่าเกร็งคออย่าเกร็งหัวไหล่นะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ สะบัดข้อมือเล็กน้อยนะคะ ก็กิฟแนะนำให้ยืดคอบ่าไหล่ต่อนะคะ เดี๋ยวจะแปะคลิปไว้ให้ที่ท้ายคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆหายปวดนะคะ สวัสดีค่ะ
ตื่นแล้วจ้า ก็วันนี้เดี๋ยวพี่พลเขาจะให้ชาไผ่